ชาดก ห้าร้อย ชาติ กาฬยมุฏฐิชาดก ชาดกว่าด้วยโลภมาก สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ผู้เล่าขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา และกรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะคะ ในสมัยพุทธกาลเมื่อครั้งที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร ทรงปรารภพระเจ้ากรุงโกศลแล้วจึงตรัสพระธรรมเทศนาดังนี้ ครั้งนั้นในช่วงฤดูฝนได้เกิดการกบฏขึ้นทางชายแดนของแคว้นโกศล พวกทหารที่รักษาชายแดนทำการสู้รบ ปราบกบฏอยู่หลายครั้งแต่ก็ไม่สามารถเอาชนะได้ จึงส่งข่าวให้พระเจ้าโกศลทรงทราบ กบฏพวกนี้เชี่ยวชาญการรบต่อต้านกองกำลังของพวกเราได้หลายครา ข้าว่าเราถอยทัพกันก่อนดีกว่า น้อยเจ้าพวกกบฏ เดี๋ยวกำลังเสริมจากเมืองหลวงมาถึง พวกเจ้าต้องกลัวจนหัวหดแน่ๆ พวกมันหนีไปแล้ว พวกเราชนะอีกแล้ว บ้านข้าเรียกว่าอ่อน สู้ไม่ได้แล้วก็หนี พระเจ้าโกศลทรงได้รับรายงานเรื่องการก่อกบฏแล้ว ทรงมีรับสั่งให้ทหารจัดทัพเพื่อปราบกบฏโดยตรง นำทัพด้วยพระองค์เอง พวกเจ้าจงจัดทัพใหญ่เพื่อปราบกบฏ ข้าจะเป็นผู้นำทัพนี้เอง เจ้าพวกแมงเม่า คราวนี้ล่ะ ข้าจะขยี้พวกเจ้าให้แหลกเละไปเลย พระราชาทรงนำทัพหลวงเสด็จออกจากพระราชวังในฤดูฝน ซึ่งเป็นเวลาที่ไม่เหมาะสมแก่การทำศึก จึงทำให้ทหารตั้งค่ายใกล้พระวิหารเชตวัน จากนั้นจึงทรงเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา ฝนตกหนักแบบนี้ไม่เหมาะแก่การทำศึกเลยพระเจ้าค่ะ ทางข้างหน้าก็ล้วนเต็มไปด้วยซอกเขาและลำธาร ถ้าเช่นนั้น พวกเจ้าจงตั้งค่ายที่นี่ก่อนก็แล้วกัน ข้าจะได้ไปเข้าเฝ้าพระศาสดา การเข้าเฝ้าพระศาสดาในครั้งนี้ พระเจ้าโกศลทรงคิดว่า หากพระพุทธองค์ทรงทราบว่าการเดินทางไปปราบกบฏในครั้งนี้จะทำให้เกิดอันตราย ก็จะทรงห้ามพระองค์ไว้ หากการทำศึกในครั้งนี้มีอันตรายถึงชีวิต พระศาสดาคงไม่นิ่งเฉยเป็นแน่ เมื่อพระเจ้าโกศลมายังพระวิหารเชตวันแล้ว สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงตรัสถามพระเจ้าโกศล มหาบพิตร ท่านเสด็จมาจากไหน หม่อมฉันนำทัพจากเมืองหลวง หวังจะไปปราบกบฏชายแดน เมื่อผ่านมาทางนี้ จึงมาถวายบังคมพระองค์ก่อนไปพระเจ้าค่ะ มหาบพิตร แม้แต่ก่อนพระราชาทั้งหลาย เมื่อจะยกทัพไป ครั้นได้ฟังคำของบัณฑิตแล้ว ก็ไม่เสด็จไปสู่กองทัพในเวลาอันไม่สมควร เรื่องราวในครั้งนั้น เป็นเช่นไรกัน ทรงเล่าให้หม่อมฉันฟังด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ ครั้นพระเจ้าโกศลทูลอาราธนาแล้ว พระศาสดาจึงทรงนำเรื่องในอดีตมาตรัสเล่าดังนี้ ในอดีตกาลครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์เป็นอำมาตย์ผู้สอนธรรมของพระราชา ครั้งนั้นทางชายแดนของแคว้นที่พระองค์ปกครองเกิดการกบฏ ทหารที่ชายแดนไม่อาจปราบกบฏเหล่านั้นได้จึงส่งสารให้ทรงทราบ สารจากชายแดนส่งมาว่าเกิดการกบฏ ไม่สามารถรักษาเมืองไว้ได้ จึงขอให้พระองค์ส่งทัพไปช่วยด่วนพระเจ้าค่ะ ถ้าเช่นนั้นพวกเจ้าจงรีบไปจัดทัพ เราจะยกกองทัพไปปราบกบฏด้วยตัวเอง พระราชานำทัพออกในฤดูฝน ตั้งพักค่าย ณ พระอุทยาน ฝ่ายพระโพธิสัตว์ครั้นเห็นว่าเป็นเวลาไม่เหมาะสมแก่การทำศึก จะเข้าเฝ้าเพื่อคัดค้าน แต่ก็ยังหาโอกาสไม่ได้ พระราชาทรงอยู่ถึงความโกรธครอบงำ จะทำศึกในช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสมเช่นนี้ ต้องเกิดอันตรายเป็นแน่ เราจะต้องเตือนสติพระองค์ให้ได้ ในระหว่างที่ทัพหลวงตั้งค่ายอยู่นั้น พวกทหารได้นำถั่วดำ ซึ่งเป็นอาหารของม้าศึก มาใส่ไว้ในรางอาหารม้า ม้าพวกนี้ได้กินอาหารดีๆ ไม่เหมือนม้าของข้า ได้กินแต่หญ้ากับฟางเท่านั้น ณ ต้นไม้ใหญ่ใกล้ๆกับค่ายทหารนั้น มีลิงน้อยหิวโซตัวหนึ่ง จ้องมองถั่วดำที่ทหารเหล่านั้นนำมาให้ม้า ครั้นเมื่อสบโอกาส มันจึงรีบโหนตัวลงมาจากต้นไม้ แล้วตรงมาเข้าไปฉวยเอาถั่วดำ นางนั้นใส่ไว้ในปากจนเต็ม ถั่วดำ ถั่วดำ พี่ม้ากับข้าท่านก็เป็นสัตว์เหมือนกัน เราต้องรู้จักแบ่งปันกันนะ ลิงขโมยถั่วดำ ลิงขโมยถั่วดำ เจ้าลิงน้อยจอมตะกะ เอาถั่วดำใส่ปากจนเต็ม แล้วยังไม่พอ แล้วยังคว้าติดมือไปอีกหนึ่งกำมือ จากนั้นก็ใช้มือข้างที่เหลือ ปีนกลับขึ้นไปยังต้นไม้อย่างรวดเร็ว เฮ้ย ลาภปากแท้ๆ เราจะกินถั่วดำให้อิ่ม ให้พุงปลิ้นไปเลย ขณะที่เจ้าลิงน้อยนั้นจะลงมือกินถั่วดำที่ขโมยมา ถั่วในมือของมันเม็ดหนึ่งก็หลุดร่วงลงมาที่โคนต้นไม้ ถั่วดำของข้าร่วงไปแล้วหนึ่งเม็ด ไม่ได้ไม่ได้ ให้หล่นแม้นสักเม็ดก็ไม่ได้ ต้องลงไปเก็บ ด้วยความเสียดายถั่วดำเพียงเม็ดเดียว เจ้าลิงโง่ตัวนั้นได้ทิ้งถั่วดำที่อยู่ในปากในมือทั้งหมด แล้วลงจากต้นไม้เพื่อหาถั่วดำเม็ดนั้น ครั้นหาไม่เจอ มันก็กลับขึ้นไปบนต้นไม้ นั่งซึมเศร้าเสียใจอยู่บนกิ่งไม้นั้น ถั่วดำของข้า ถั่วดำของข้าหายไปไหนเนี่ย เสียดายจริงๆ พระราชาทอดพระเนตรเห็นลิงน้อยนั้นนั่งเศร้า หมดอาลัยตายอยากอยู่บนต้นไม้ก็เกิดความสงสัยจึงตรัสถามพระโพธิสัตว์ ท่านอาจารย์ดูสิ ลิงนั้นมันเป็นอะไรของมันกัน ขอเดชะ ลิงโง่ตัวนี้หากินตามกิ่งไม้ ปัญญาของมันไม่มี สาดถั่วดำทั้งหมดทิ้ง เพื่อถั่วดำเม็ดเดียว เปรียบผู้โง่เขลาไร้ปัญญา ไม่มองเห็นประโยชน์ส่วนมาก มองเห็นแต่ประโยชน์ส่วนน้อย จึงเป็นเช่นนี้พระเจ้าข้า ที่ท่านอาจารย์พูดมามีความหมายว่าอย่างไรกันหรือ ขอเดชะพวกเราก็ดี ชนเหล่าอื่นก็ดี ที่มีความโลภจัด จะเสื่อมจากประโยชน์ส่วนมาก เพราะประโยชน์ส่วนน้อย แม้นลิงเสื่อมจากถั่วทั้งหมด เพราะถั่วเมล็ดเดียวแท้ๆ พระราชาสดับคำสอนนั้นแล้วก็กลับได้สติ จึงรับสั่งให้เลิกขบวนทัพ เสด็จกลับเข้าเมืองพาราณสีไป ที่ท่านพูดมาข้าเข้าใจแล้ว ขอบพระคุณท่านอาจารย์ที่ได้เตือนสติข้า ขอเดชะพระองค์ทรงเป็นผู้มีปัญญา การยกทัพไปปราบกบฏในเวลานี้จะมีผลเสียมากกว่าผลดี โปรดทบทวนด้วยเถิดพระเจ้าข้า ข้าไม่ไปปราบกบฏแล้วละ ทหารทั้งหลาย พวกเจ้าจะไม่นำทัพไปทำศึกอีกแล้ว จะยกทัพกลับไปเดี๋ยวนี้ ฝ่ายพวกกบฏไม่ได้รู้ว่า พระราชาทรงยกทัพกลับแล้ว กลับเข้าใจว่าพระราชาเสด็จออกจากเมืองมาปราบพวกตน จึงพากันหลบหนีกันไปด้วยความกลัว ทัพใหญ่กำลังมา พวกเราหนีกันเถิด พระราชาทรงยกทัพมาเอง ต้องมีทหารมากมายแน่ๆ พวกเราคงสู้ไม่ไหว ข้าเผ่นก่อนดีกว่า พระราชากรุงโกศลสดับพระธรรมเทศนาของพระศาสดาแล้ว ก็ถวายบังคมลา แล้วยกทัพกลับกรุงสาวัตถีทันที แม้ในกาลปัจจุบันพวกกบฏได้ยินข่าวว่าพระราชากรุงโกศลยกทัพมาปราบปราม ก็พากันหนีไปเช่นกัน พระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว ทรงประชุมชาดกดังนี้ พระราชาในครั้งนั้นได้เป็นอานนท์ในครั้งนี้ ส่วนอำมาตย์บัณฑิตคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในครั้งนี้ผู้เล่าขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลายที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตามชาดกห้าร้อยชาติในคราวต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ